ลาเฟลครับเขาชอบคุยอะไรกับลาฟาครับเขาเขาโบนเพราะว่าเขาไปตัดพมแต่ว่าเขาบอกว่าเขาตัดพมคนดังไม่เป็นเราดูไม่โอเคอ๋อเลยนี่ไม่โอเคใช่ไหมอันนี้ไม่โอเคก่อตัดอันนี้ไม่ไม่ดีเราต้องแบบเล่นอัก่อนเพราะว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค you g o t h i r yeah you gonna give me you speak Thai ผมรักคุณ ผมรักคุณผมรักคุณผมรักคุณ Yeah What does that mean I'm very hungry Oh me me no ผมรักคุณ It means I love you I love you I l Oh v e you ผมรักคุณผมรักคุณ Everyone ส่วนใหญ่ชอบคุยกับลาฟาทุกทุกวันเขาคุยอะไรกัน คุยทั่วไปคุยเกี่ยวกับอาหารก็กินอะไรบ้างคุยเกี่ยวกับแต่ก็มีความสุขก็ชอบอยู่ดีก็ชอบความสุขครับอากาศดีอ๋ออ่าใช่ใช่ามีใจดีเป็นเด็กดีเนี่ยใช่ไม่ดื้อไม่ดื้อกู๊ดบอยกู๊ดบอยครับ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 ทั้งทีมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับลาฟายเอฟพร้อมแล้วพร้อมแล้วแมตช์หน้าก็พร้อมแล้วใช่ใช่จะทุกคนจะเลยแบบ เก้าสิบแล้วนะโอเคแล้วลาไฟพอใจนะพอใจเพราะว่าวันที่เล่นประจวบเก้าสิบเกือบเก้าสิบอยู่กับลาไฟเองไม่น่าห่วงจายกันจานทุกคนแม็กกับแม็กอยู่ไหนแม็กแม็ก มาลองก่อนกันมาลงองมาเดี๋ยวไปถามเดี๋ยวไปถามแม็กซ์กันมาลงก่อนบอกคิดถึงนะบคิดถึงเออแล้วมาทำอะไรมาให้กำลังใจพี่ตายครับโอเคลาเฟลบอกว่าคิดถึงลาเฟล์พูดเมื่อกี้บอกว่าคิดถึงนะคิดถึงผมเ่ะอทำไมคิดถึงผมอะ

โน่จ้ำไปโนจัมจำแล้วต่อวันนั้เรวขอหลองนิดไปมาดูดูครับตรงนี้แหละนี่นะฝ่ายเราดีไม่นังวะหนึ่งบอลไอไปไป เม <entender it. S 1> ืองทองเมืองทองพวกเรามาเชียร์เมืองทองอยู่ไนเต็ดพวกเรามาเชียร์พวกเรามาเชียร์เมืองทองอยู่ไน